โอ้ สวยงามมาก สวยงามจริงๆเลย สวยงามจริงหมดหรือยัง อ๋อมีอีกสองดอก โอ้ มีอีกสองดอกสวยๆโอ้ สองดอกสวยๆโอ้สองดอกสวยๆสวยๆใหญ่ๆสวยๆใหญ่ๆสวยๆใหญ่ๆจ้าสวยๆ อืมสวยๆใหญ่ๆ
สวัสดีครับท่านผู้ชมเข้าป่าหาเห็ดกันนะครับ เข้าป่าหาเห็ดกันนะ อุ้ยนี่ไง เห็ดตะไคร้สวยๆเห็ดตะไคร้สวยๆครับท่านผู้ชมอุ้ยเห็ดตะไคร้สวยๆ โอ้ สวยมาก สวยจริงๆสวยจังๆไปดูในป่าชาตินะครับ ไปดูในป่าชาติจะมีเห็ดออกไหม ไปดูในป่าชาตินะครับ ดูในป่าชาติ อันนี้ก็คือ ป่าชาตินะครับผมรกมากเลย มาดูเห็ดตะไคร้ตรงนี้นะครับ จะยังอยู่ไหม โอ้ ยังอยู่ครับ ยังอยู่เห็ดตะไคร้ หนึ่งสอง สาม สี่ สี่ดอกครับ เห็ดตะไคร้ สี่ดอกดอกที่ห้ามันยังเล็กอยู่ หมดหรือยังเนาะ หมดหรือยังเอ่ย มีดอกโตด้วยนี่ มีดอกโตด้วย โอ้ อืมบานแล้วดอกนี้ โอ้สวยงาม สวยงามสวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม ดอกโต สวยงามมาก มีดอกเล็กด้วยนะ มีดอกเล็กมันจะโตไวมากนะครับดอกเล็กนี่ก็ โตไวมากเลยนะครับ ดอกเล็กนี่ก็โตไว นี่ครับ แปลกดีนะ หิน มันก็ผ่าครึ่งได้เนาะ เออ แปลกดีจัง หินเขาก็ผ่าครึ่งได้เห็ดหน้าแร่น้ำหมอง กำลังสวยๆเลยครับ กำลังสวย เห็ดแดงตุมๆจ้า เห็ดแดงตุมๆอึ๊บ อึ๊บ อ่าออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมาแล้วอุ้ย เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้สองดอก โอ้เห็ดตะไคร้สองดอกจ้า เห็ดตะไคร้สองดอกจ้าโอ้ยเห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้กำลังสวย กำลังสวยเลย กำลังสวยเลย กำลังสวยเลยจ้ากำลังสวยเลย
เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ตุ่มๆเห็ดตะเล่เห็ดนาเล่โอ้ย เห็ดนาเล่โอ้ อยู่คู่กัน สองพี่น้อง อึก อึก สวยสวย สวยสวยๆจ้าสวยสวย สวยสวย สวยสวยๆจ้าสวยสวย เห็ดหน้าแร่จ้า เห็ดหน้าแร่กำลังพอดี เห็ดหน้าแร่นะครับเห็ดหน้าแร่ครับ เห็ดหน้าแร่ครับ ดินจุดๆเป็นเห็ดอะไรนะ โอ้ โหโอ้ โอ้ เห็ดถ่าน โอ้ โอ้ เห็ดถ่าน <laughs> เห็ดถ่านท่านผู้ชม เห็ดถ่าน โอ้เห็ดถ่าน โอ้หมดหรือยัง โอ้ เห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านนะครับ โอ้ พังแล้ว อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้โอ้พังแล้ว อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ เห็ดถ่านนะครับ โอ้เสียงน้ำตก โอ้น้ำตกไหลดี ไหลเย็นดี โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ สิ่งที่คู่กับน้ำตกก็คือสิ่งนี้นี่เอง โอ้สวยงาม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  ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ๆจ้า ดอกใหญ่ๆจ้า ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆจ้า เห็ดผึ้ง นี่ครับหน่อของเขานะเขาก็จะออกอยู่นะครับนี่ เห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดหน้าแร่จ้า เห็ดหน้าแร่แล้วจะเด้อ เห็ดหน้าแร่จ้า หน้าแร่หน้าหมอง อุ้ย หล่นหล่นหล่น หน้าบัว หน้างัวน้อย งัวกี้ อันนี้ก็หน้างัว หน้างัวกี้ มาแอบอยู่ใต้ซอกหิน มาแอบอยู่ใต้ซอกหิน ชอบชอบออกนะครับ นี่ไงสวยสวย สวยสวยๆนี่ไงสวยสวย นี่ไงสวยสวย โอ้ สวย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 สี่ดอกอยู่ด้วยกัน สี่ดอกอยู่ด้วยกัน สี่ดอกอยู่ด้วยกัน จุ่มจุจุ่มจุ้ยชนะ อืม อืมลุด อืม อืมลุด ลุดลุด ตัวนี้ไม่ใช่ห้าดอกเด้อ ดอกที่หกก็อยู่นี่ อุ้ย ดอกที่เจ็ด อุ้ย ดอกที่แปด ดอกที่เก้า โอ้ เก้าดอกอยู่นำกัน อันนี้หมูนี่กี่ดอก หนึ่ง สอง สาม โอ้ อันนี้สามดอกนะครับอยู่ด้วยกัน น้ำลอดมาจาก ภูเขานะครับ ใสมากเลยนะครับ นี่ครับใสมากเลย โอ้ ลอดมาจากข้างบน ลอดมาจากข้างบนนะครับ สวยงามมากเลย น้ำใสไหลเย็น นะครับ ใสจริงๆใสจริงๆใสจังๆ ตามรอยน้ำมันนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ เป็นแอ่งน้ำนะครับนี่ แอ่งน้ำนะครับผมโอ้ ข้างบนสวยงามมากเลย โอ้เรียงกันอยู่เลยนะครับนี่ โอ้ เรียงกันอยู่กี่ดอกนี่ ห้าดอก ห้าดอก อันนี้อีกกี่ดอกนี่ โอ้ อันนี้ก็อุ้ยกี่ดอกไม่รู้ โอ้ เยอะแยะ โอ้ กองมะยมะยะอยู่ โอ้ สวยงามมาก สวยงามจริงๆเลย สวยงามจริงหมดหรือยัง อ๋อมีอีกสองดอก โอ้ มีอีกสองดอกสวยๆโอ้ สองดอกสวยๆโอ้สองดอกสวยๆ สวยๆใหญ่ๆสวยๆใหญ่ๆสวยๆใหญ่ๆจ้าสวยๆ อืมสวยๆใหญ่ๆ เดินทางกลับแล้วนะครับเพราะว่ามัน ได้เห็ดเยอะแล้วนะครับ ได้เห็ดเยอะแล้ว คงจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องมหาพระเลาะด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ ร้อนครับ ล้างหน้าก่อนครับ ล้างหน้าก่อนครับ
อุ้ยนกก็ร้องเสียงซะ เสียงซะน่ากลัวเชียว นกก็ร้องเสียงซะน่ากลัวเชียวท่านผู้ชม ขึ้นภูหาเห็ดกันเด้อครับเด้อ